โลกใบนี้เต็มไปด้วยสถานที่ลึกลับและสุดแสนจะอันตราย เกาะบางเกาะที่ดูเงียบสงบในแผนที่กับซ่อนเรื่องราวอันน่าสะพรึงไว้มากมาย ในบางแห่งเต็มไปด้วยสัตว์ที่มีพิษร้ายแรง หรือในบางที่ก็เคยเป็นสนามทดลองอาวุธชีวภาพ โดยที่เนื้อหาในวันนี้ช่อง TRUERANK จะพาทุกคนไปพบกับห้าอันดับเกาะที่อันตรายที่สุดในโลก อันดับที่หนึ่งเกาะรามรี ตำนานลึกลับและเสียงกรีดร้องจากป่าพรุ เกาะรามรีตั้งอยู่ในรัฐยะไข่ประเทศพม่า มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ แปดแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ และแยกออกจากแผ่นดินใหญ่ด้วยช่องแคบที่มีความกว้างเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ด้วยขนาดและตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้เกาะนี้กลายเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการใช้เกาะรามรีเป็นฐานทัพอากาศ เพื่อสนับสนุนการสู้รบในพม่า และได้เกิดการสู้รบกับกองทัพญี่ปุ่นยืดเยื้อนานถึง หก สัปดาห์ จนสุดท้ายแล้วกองทัพญี่ปุ่น ก็ถูกนาวิกของอังกฤษและทหารราบของอินเดีย โจมตีทางด้านข้างทำให้ทหารญี่ปุ่นกว่า หนึ่งพัน นาย ต้องถูกตัดขาดจากกองทัพหลัก ทหารกว่า หนึ่งพัน นายของญี่ปุ่น ตัดสินใจถอยร่นเข้าไปในป่า โดยการลุยน้ำระดับหน้าอกและต้องเดินเข้าไปในป่าชายเลนระยะทางเกือบ แปด ไมล์ เพื่อนำกำลังไปสมทบกับกองกำลังอีกส่วนหนึ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะครับ ซึ่งทหารเหล่านี้ไม่รู้เลยครับว่าพวกเขานั้นกำลังเดินเข้าสู่ขุมนรก ในกลางดึกระหว่างที่พวกเขากำลังเดินลุยน้ำระดับหน้าอก ก็เริ่มมีเสียงปืนที่ยิงใส่วัตถุบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในน้ำ ตามด้วยเสียงกรีดร้องและแตกตื่นของทหารนับพัน โดยไม่มีใครรู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเช้าและเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องลงมา สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ นั่นคือรอยเลือดและเศษเครื่องแบบที่ฉีกขาด จากทหารที่ลุยเข้าไปในป่ากว่า หนึ่งพัน นาย เหลือเพียง ยี่สิบ นายเท่านั้นครับที่รอดชีวิต โดยทหารเหล่านี้ได้บอกไว้ว่าพวกเขาได้ปะทะกับจระเข้น้ำเค็ม ที่ซุ่มรอให้เหยื่อเดินเข้ามาโดยไม่รู้ตัว และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ถูกบันทึกลงใน Guinness World Record ด้วยครับว่าเป็นภัยพิบัติที่สัตว์ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งจระเข้น้ำเค็มมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับคุณผู้ชม โดยตัวผู้นั้นสามารถเติบโตได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด ฟุต และสามารถหนักได้ถึง สองพัน ปอนด์ อันดับที่สอง เกาะงูคลั่ง ดินแดนต้องห้ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเกาะงูคลั่งตั้งอยู่ห่างจากรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิลไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ เป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ลักษณะของภูมิประเทศเป็นป่าฝนสลับกับโขดหินอันสูงชัน สถานที่ดังกล่าวนั้นไม่ใช่สวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวครับ เนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้มากมายไปด้วยประชากรของงูพิษที่รู้จักกันในชื่องูโกลเด้นแลนซ์เฮด งูสายพันธุ์ดังกล่าวนั้นเป็นงูเฉพาะถิ่นในวงย่อยงูหางกระดิ่ง มีอวัยวะรับความร้อนอยู่ระหว่างตาและรูจมูก โดยความพิเศษของงูโกลเด้นแลนซ์เฮดนั้น คือพิษนั้นจะรุนแรงกว่างูพิษทั่วไปในทวีปแห่งนี้มากถึง ห้า เท่า ซึ่งเกิดจากการวิวัฒนาการเฉพาะตัว เพราะเหยื่อส่วนใหญ่ของงูสายพันธุ์นี้นั่นก็คือนกครับ ดังนั้นพวกมันจึงปรับตัว เพื่อให้เหยื่อที่พวกมันจัดการนั้นไม่หนีไปไหนซะก่อน มีการประมาณการว่างูสายพันธุ์ดังกล่าวนั้นอยู่บนเกาะนี้ไม่น้อยกว่า ห้าพัน ตัวเลยทีเดียวครับพิษของมันสามารถทำให้เนื้อเยื่อตาย ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว และกับดาวภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ดังนั้นแล้วทางการจึงไม่อนุญาตให้ใครขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้ครับ ยกเว้นแต่นักวิจัย ถึงแม้พิษของงูโกลเด้นแลนซ์เฮดนั้นจะรุนแรงถึงชีวิต แต่นักวิทยาศาสตร์กลับพบว่าพิษของมันมีศักยภาพในการพัฒนาให้เป็นยา รักษาโรคหัวใจและลิ่มเลือด อันดับที่สาม เกาะโพวิกเลีย กลางทะเลสาบเวนิส ณ ประเทศอิตาลี มีเกาะเล็กๆอยู่เกาะหนึ่งครับที่ถูกลืมเลือนจากแผนที่ท่องเที่ยว แต่เปลี่ยนเป็นการจารึกไว้ในตำนานแห่งความตายและความหลอน เกาะแห่งนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งครับว่าเกาะผีสิง โดยมีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบสอง ไร่ โดยในอดีตสถานที่ดังกล่าวนั้นถูกใช้กักกันโรคระบาด โดยเฉพาะโรคกาลาโรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปทั่วยุโรป ผู้ติดเชื้อได้ถูกส่งมายังเกาะแห่งนี้เพื่อนอนรอความตุย โดยว่ากันว่าบนเกาะดังกล่าวนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งแสน คน ชาวเวนิสบางคนถึงกับเชื่อว่าดินของเกาะแห่งนี้ประกอบไปด้วยเถ้ากระดูกของมนุษย์มากกว่าครึ่ง ในปัจจุบันเกาะโพวิกเลียนั้นถูกสั่งปิดครับไม่ให้ประชาชนทั่วไปเข้า แต่ถ้าหากใครจะเข้าไป คนคนนั้นก็ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐเท่านั้นครับถึงจะสามารถเข้าไปได้ อันดับที่สี่ เกาะร็อกคอล เกาะร็อกคอลตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก โดยอยู่ห่างจากชายฝั่งสกอตแลนด์ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร สถานที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้มันไม่มีพืชพันธุ์ หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ใดๆ ที่จะสามารถอาศัยอยู่บนเกาะหินเล็กๆนี้ ที่มีความกว้างเพียงแค่ ยี่สิบห้า เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร และมีพื้นที่ที่สามารถยืน หรือพักอยู่ได้เพียงแค่ สามจุดห้า เมตร คูณ หนึ่งจุดสาม เมตร เท่านั้นครับมันเป็นเกาะหินที่ต้องรับคลื่นลมแรงตลอดทั้งปี ไม่มีแม้กระทั่งทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งน้ำจืดใดๆ ซึ่งในอดีตมีผู้ต้องการเอาชนะธรรมชาติ โดยการเข้ามาอาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้เป็นเวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน นิกแฮนค็อกได้ใช้เวลาวางแผนกว่า ห้า ปีครับ เพื่อเตรียมสำหรับการตั้งแคมป์บนเกาะร็อกคอลนี้ ซึ่งจุดประสงค์หลักของเขานั่นก็คือ เพื่อทดสอบขีดจำกัดของตนเองและเป็นการระดมทุนเพื่อองค์กรช่วยเหลือทหารผ่านศึก นิกได้ใช้แคปซูลเอาชีวิตรอดแบบโฮมเมดที่เขาเรียกมันว่า Rock Pod และระหว่างที่เขาอาศัยนั้นก็ต้องเผชิญกับหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลมที่แรงคลื่นที่ซัดเข้าหาเกาะด้วยความรุนแรง ในบางครั้งเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยว และมันก็น่าเบื่อมากๆครับ เพราะในเกาะไม่มีอะไรทำเลยทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงครับที่จะอยู่อาศัย เพราะในบางครั้งคลื่นที่ซัดเข้ามามีความสูงกว่าเกาะอีกครับ โดยเฉพาะในฤดูหนาว อันดับที่ห้า เกาะกุยอานาน มันเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ โดยตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ โดยมันเป็นเกาะเล็กๆที่มีความใหญ่เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ไร่ และในอดีตมันก็เคยเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับ เกาะแห่งนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวได้เริ่มขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และหลายฝ่ายมีความหวาดกลัวต่อสงครามอาวุธชีวภาพ ทำให้รัฐบาลอังกฤษเริ่มที่จะทดลองอาวุธชีวภาพชนิดหนึ่งขึ้นครับที่มีความอันตรายถึงขั้นชีวิต รัฐบาลได้เริ่มทดลองเชื้อแบคทีเรียแอนแทรกซึ่งความรุนแรงของมันก็คือผู้ที่ได้รับเชื้อภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหากไม่ได้รับการรักษา เปอร์เซ็นต์การตุยนั้นก็สูงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของอาวุธดังกล่าวนั้น ทางรัฐก็ต้องเลือกสถานที่ที่ห่างไกลผู้คน และแน่นอนครับหวยก็มาออกยังเกาะแห่งนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลได้นำแกะมายังเกาะกุยอานานประมาณ แปดสิบ ตัว จากนั้นก็นำแกะเหล่านี้ไปผูกตามจุดต่างๆของเกาะ ก่อนที่จะปล่อยเชื้อแอนแทรกด้วยวิธีจุดระเบิด ซึ่งผลพันก็คือแกะเหล่านี้เริ่มแสดงอาการผิดปกติครับ จากนั้นก็ค่อยๆตุย ส่งผลให้พื้นที่บนเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยเชื้อแอนแทรกซ์และหลังจากที่เวลาผ่านไปหลายปี ทางรัฐบาลอังกฤษก็ได้เริ่มเข้ามาปฏิบัติการฟื้นฟูเกาะนี้อย่างจริงจังครับ มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อไปทั่วเกาะ และได้ขุดดินชั้นที่ปนเปื้อนออกไป จากนั้นก็ปล่อยแกะเข้าไปเพื่อทดสอบความปลอดภัยโดยในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทางรัฐบาลก็ได้ประกาศว่าเกาะแห่งนี้ปลอดภัยแล้ว และเชิญชวนให้ประชาชนเข้ามาอยู่อาศัย คำถามตัวโตๆก็คือ หากเป็นคุณคุณจะเข้าไปไหมครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับคุณผู้ชม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กันด้วยนะครับพี่น้อง